ฟงเฟย Channel เย้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นใครยืนอยู่ตรงนี้ วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้มีสาวมา บอกว่าจะมาเลี้ยงข้าว
วันนี้จะมาเลี้ยงข้าวสาวหรือเปล่า
โอ้วันนี้เรามากินข้าวที่ร้านนี้สู่ต้าเสียสู่ต้าเสียนะครับแปลว่าจอมยุทธเสฉวนเขาก็ตกแต่งร้านสไตล์แบบจีนโบราณโบราณเลยนะครับแล้วก็มีมังกรตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยเห็นว่าคอนเซปต์เป็นแนวสไตล์แบบโรงเตี๊ยมน้ำชาให้คนมานั่งกินข้าวให้จอมยุทธมานั่งกินข้าวกัน ใช่ไหมไป ไปที่โต๊ะกันครับ โอ้ ดูบรรยากาศ วันนี้เรามากันวันธรรมดาตอนกลางวันนะครับ หลังจากร้านเปิดมาได้ประมาณสองเดือน
ขึ้นไปกินชั้นสองได้นั่งข้างๆมังกรแน่ๆเลย
ไปนั่งกินบนหลังมังกรเลยไหม
ใช่
<laughs> บรรยากาศร้านเขาดีเนาะสวัสดีครับ อันนี้ซุปน้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันโอ้ยมีนี่ด้วยสระบัวสระบัว โอ้เราได้โต๊ะแล้วโต๊ะเรา อยู่ตรงหัวมังกรชั้นสองพอดีเลยดูวิว ข้างบนน่าจะเป็นห้องห้อง นี่น้ำซุปมาแล้ววันนี้เราสั่งน้ำซุปสามอย่างนะครับอันนี้เป็นหม่าล่าผัก อันนี้เป็นซุปเห็ด แล้วก็นี่เป็นซุปคอลลาเจน โอ้ดูหม้อเขาก็อลังการ เป็นรูป หัวมังกรเครื่องประหารหัวมังกร
จะโดนตัดหัวไหมเนี่ย
โดนตัดหัวแน่ๆ และนี่เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านเขานะครับให้เขาทำมาให้ และเดี๋ยวเราก็จะไปทำสูตรพิเศษของเราเองต่างหากเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับโอ้โหของเขาเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะทำอะไรดีเอาสูตรที่ทางเราชอบแล้วกันนะครับนี่เราเอาพริกเผาอันนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ซอสงา กระเทียมเยอะๆมีน้ำมันงาไหมครับ
น้ำมันงาคือน้ำมันหอม
นี่น้ำจิ้มสูตรของเรา
มามากำลังจะทำหมูนมสด
อันนี้หมูนมสดเหรอเห็น
ใช่
เห็นเขาว่าต้องหมักหมูไว้ก่อนหมักหมูหมักนมไว้ก่อนใช่ไหม
หมูทอดจอมยุทธ
<laughs> อาหารเขาเร็วมากเลย อันนี้เป็นน้ำซุปหม่าล่าผักนะครับ ความเผ็ดระดับหนึ่ง เพราะว่าหม่าม้าไม่ค่อยชอบกินเผ็ดเท่าไหร่ โอ้ดูน้ำมันเขาเยอะมากเลย อืม ก็เผ็ดชาดีนะครับ ชาเลยแหละ อันนี้น้ำซุปคอลลาเจน อืม ดูสีกระดูกหมูเขา
มาม่าชอบน้ำซุปคอลลาเจนมากที่สุด
อืม หวานมากเลย แล้วก็หวานน้ำต้มกระดูกเนาะ แล้วก็หวานเครื่องเทศ อันนี้ซุปเห็ด เดี๋ยวลองชิมซุปเห็ด อืม หอมเห็ดเลยอะ
กลิ่นเห็ดแบบชัดเจนมาก
กินเห็ดเตะหน้ามาเลย
กลิ่นเห็ดเป็ดหน้าเตะหน้า
โอ้ นี่กินกันแน่ใจนะว่าเนี้ยกินกันสองคน
ใช่ เพราะว่าน่าทานทุกอย่างเลย อันนี้เบรกไว้แล้วนะคะ ถ้าไม่เบรกนี่จะสั่งเยอะกว่านี้อีก
นี่นี่นี่แล้วตรงนี้เราโต๊ะเขามีเก๊ะด้วย
ใส่กระดาษทิชชู่
มีกระดาษทิชชู่กับไม้จิ้มฟันอยู่ตรงนี้ ชอบร้านอาหารจีนตรงที่ความยาวของตะเกียบเขานี่แหละ
ยาวมาก
ยาวมาก น้ำจิ้มเขาเบสเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับ แล้วก็ใส่พวกพริกเผา
เนี่ย เป็นเนื้อแกะ
อืม อันนี้เป็นเนื้อแกะ
ครึ่งนี้เป็นเนื้อหมู
ฝั่งนู้นเป็นหมูสามชั้น เดี๋ยวเราจะลองเนื้อแกะก่อนเลย นี่จุ่มนับหนึ่งนับห้าวิ
ไม่ใช่
หนึ่ง
ห้าวิอันนั้นมันตับ
สอง สาม สี่ห้า
<laughs>
โอ้โห เนื้อแกะห้าวิ อ่ะ ให้มาม่าก่อน
เป็นไรป้าเอามามากำลังทำตับ เอา
สุกแล้ว หาย
<laughs> ตับหาย
ตับหาย
ยังก็จะชอบตับประมาณนี้นะคะ เหมือนไปกินตับหวานอยู่ร้านส้มตำตับอร่อยค่ะ นุ่มโอเคเลย อืมเขาบอกว่าให้จิ้มน้ำจิ้มอันนี้
ในระหว่างที่รอมาม่าทำตับอยู่ ป๊าป๊ากินของทอดละ อันนี้หมูทอด เห็นเขาว่าอร่อยมาก อืม อืม กรอบดี อร่อยโดน ต่อไปขอลองหมู หมูสามชั้น หมูอันนี้ต้องลวกนานหน่อย เพราะว่าต้องทำให้สุกนะครับ เดี๋ยวขอลองกินแบบนี้ ยังไม่ต้องจิ้มเนาะ ดูความหมู อืม หมูเขานุ่มนะครับ แล้วก็หอมกลิ่นหม่าล่าเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย พอมันจิ้มกับหม่าล่า มันแทบจะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ได้นะ เพราะว่ารสชาติหม่าล่ามันก็จัดมากอยู่แล้ว แล้วมันก็อร่อยอยู่แล้วด้วย ครับ ตอนนี้ลองจิ้มในคอลลาเจนมั่ง โอ้ คอลลาเจนก็ดูดี อันนี้จิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเขาก่อนนะครับ อืม น้ำจิ้มของทางร้านเขาเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆ ตามสไตล์สุกี้ไทยนะครับ ว้าว
อร่อย
เป็นไงแกะนุ่มไหม
นุ่ม
เหม็นไหม
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นเนาะหรืออาจจะโดนกลิ่นหมาล่ากบไปหมดแล้ว
ใช่เนื้อแกะเนื้อแพะถ้ากินกับหมาล่า ยังไงก็กลบกลิ่นหมดอยู่แล้ว
ต่อไปเดี๋ยวจะมาลองไอ้นี่เขาบอกว่าให้จิ้มเข้าไปอย่างนี้ แล้วคีบขึ้นมา เราไปลวก ลวกอันไหนดีลวกอันนี้แล้วกัน นับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เกินแล้ว จริงๆเวลาไปกินหมาล่าที่จีนอ่ะที่ชอบอ่ะก็คือชอบเม็ดเนี้ย เรียกว่าอะไร
อืม ซวงเจียว
ซวงเจียวแต่พอมาที่ไทยอ่ะบางทีพอเราไปกินหมาล่า เขาไม่ได้ใส่ซวงเจียวมาให้มันก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความชาคือเม็ดเนี้ยถ้ากินเข้าไปแล้วแบบแตกในปากนะแบบ ชามาก
อืมจับมันนุ่มอ่ะหมูทอดอันนี้อร่อยมากเลยกินเพลินมากเลยทอดทอดกรอบๆนะครับกรอบนอกนุ่มในเนาะแล้วก็จิ้มน้ำพริก
ขอกินเอ็นไก่ก่อนนะ
อืมเอ็นไก่เป็นไง
อืมแบบนี้ที่ตามหาแบบกรอบๆข้างในเลย แต่ดูแล้วทุกชิ้นน่าจะเป็นก้อนเอ็นหมดเลย
อืมไหนชิมมั่ง ไม่ใช่เอ็นเปล่าข้อเปล่าข้อไก่
เอ็นข้อไก่
ออกเออข้อไก่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่เคยกินแล้วอาจจะไม่ต้องลองสามอย่างก็ได้นะอาจจะแค่สองอย่างก็พอเพราะว่าดูท่าแล้วไอ้ที่เป็นซุปเผ็ดอันเนี้ยเจอสองอันกบหมดเลยอ่าเดี๋ยวอันต่อไปเราจะมาลองอันนี้บ้างนะครับ
อืม
หมูหมักนม โอ้ไก่มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยอะ เหมือนหมูเด้งเลย อืม
มันเป็นกลิ่นอ่ะหอมแบบกลิ่นนมเหรอ ชอบซุปคอลลาเจนมากเลยพอตักขึ้นมาเป็นแบบมีคอลลาเจนด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
เป็นก้อนคอลลาเจนอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ไหนชิมได้ไหมอันนี้มันคือก้อนคอลลาเจนใช่ไหมเนี่ยไหนลองชิมดูซิ
ต้องตักเอา
อืม ดึงๆเลย
ดึงๆเลยอ่ะ มีคอลลาเจนอยู่ใต้ก้นหม้อเยอะมาก
นี่นี่นี่เป็นก้อนเลย
ไหนเรามาลองกินไก่จอมยุทธบ้าง
อ๋อ เอาเหลือไก่จอมยุทธอีกอันหนึ่งยังไม่ได้กินโอ้
บอกว่าให้ต้ม
เอ๊ะ เอ๊ะ
สามถึงห้านาทีในน้ำเดือด อ่ะเราลองทั้งสามไม้เลยละกันหนึ่งทั้งสามน้ำเลย
ไก่เขาก็เหมือนโรยโรยพริกโรยเครื่องปรุงไว้แล้วประมาณหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาไปต้มอ้าวน่าจะสุกแล้วนะครับลองกินก่อนเสียสละอันนี้ไก่ในซุปหม่าล่า อืมยังไม่สุก <laughs> โอ้แต่ไก่เขานุ่มเนาะร้านนี้ถ้าใครชอบกินรสจัดๆนี่บอกเลยเหมาะมากพูดถึงร้านนี้นี่จุดเด่นเขาคืออะไรอ่ะ
บรรยากาศ
อืมเนาะจุดเด่นก็คือบรรยากาศได้มากินอาหารอร่อยๆในบรรยากาศดี
แล้วก็พนักงานบริการดีมากนะคะที่นี่
ๆรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าหมาล่า
เผ็ดชา
หมาแปลว่าชาเผ็ดล่าแปลว่าเผ็ดหมาล่าแปลว่าเผ็ดเผ็ดชาชาก็เลยกลายเป็นหมาล่าเราได้เวลากินไก่แล้วไก่น่าจะสุกแล้ว
ล่าแปลว่าเผ็ด
อืมอร่อย หลายๆคนบอกว่ามากินหม่าล่าหม้อไฟแล้วกลัวอ้วนกลัวมันบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องกลัว
มันจริงๆ
เพราะว่ามันเจอแน่นอนคุณลองดูสิ โอ้ ที่ตักมาเนี่ยน้ำมันล้วนๆเลยนะครับเนี่ย ความหนาของน้ำ ตักลงไปนี่ไม่เจอน้ำซุปเลยนะเนี่ย อันนี้ต่อไปไก่ในซุปคอลลาเจน
ไก่เขานุ่มมากเลย
วัตถุดิบเขาดีนะกินยังไงก็อร่อย
ไก่นุ่มมากเด็กๆน่าจะชอบเลยนะเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราจะสอนเทคนิคการกินน้ำซุปของน้ำซุปหม่าล่านะครับเดี๋ยวต้องรอจังหวะที่น้ำเดือด จังหวะน้ำเดือดๆนะครับน้ำเดือดๆน้ำเดือดๆเดือดเดือดเดือดขึ้นมาจ้วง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 ขึ้นมาเลยนี่เป็นไงอันนี้เป็นน้ำซุปแท้ๆไม่มีน้ำมันนะครับแต่มีน้ำมันนิดหน่อยไงแต่ไม่เยอะไง ตัวน้ำซุปเขาหวานไม่เผ็ดนะไอ้ไอ้ตัวเผ็ดมันอยู่ที่ตัวน้ำมันนี่ไงถ้าเราจ้วงปกติเนี่ยอันเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยน้ำมัน แต่เราต้องจ้วงจังหวะที่น้ำเดือดนี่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 น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วจุจุ จุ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 จ้วงจ้วงจ้วงขึ้นมาเลยเอาใหม่ใหม่ใหม่เมื่อกี้น้ำมันเยอะไปหน่อย จ้วงจ้วงจ้วงอ่ะเยอะไปเยอะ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 จ้วงจ้วง ต้องมีสมาธินะครับจะกินชิมน้ำซุปหม่าล่าที่แท้จริงต้องมีสมาธินะครับ จ้วง หมดเกลี้ยงอันนี้หม่าม้ากินคนเดียวหมดเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ชอบจานไหนที่สุด
ชอบเอ็นข้อไก่
ชอบกินข้อไก่ <laughs> ดีมาก
น้ำซุปเนี่ยจริงๆก็กินได้ทั้งสามน้ำซุปเลยเพราะว่าแต่ละน้ำซุปก็มีข้อแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน
ซุปคอลลาเจนมันดีตรงที่มันกินได้เรื่อยๆเนาะไม่เลี่ยน
ใช่ส่วน
แต่หม่าล่าเนี่ยอร่อยเป็นตีหัวเข้าบ้านแต่ว่ากินนานๆก็หัวแตกมันมันเลี่ยนนะ
หม่าล่า เออ แล้วก็ความเป็นหม่าล่าเนี่ยเป็นหม่าล่าเหมือนที่เมืองจีนจริงๆมีความลิ้นชาส่วนน้ำซุปเห็ดอันนี้ก็น่าจะเป็นเน้นเน้นในส่วนของเรื่องสุขภาพเป็นเหมือนต้ม เขาก็จะมีเห็ดหลายๆอย่างแล้วก็ตัวเห็ดหอมที่เราเอาเขาให้เรากินเนี่ยก็เป็นเห็ดหอมแบบอย่างดีเนื้อแน่นนุ่มดอกใหญ่มาเลย
อืมเออเป็นไงบ้างครับหม่าม้าอิ่มไหม
มากร้านนี้อร่อยมากคือแบบว่าช่วงนี้เป็นช่วงลดน้ำหนักก็จะแบบ
อ่า
ไม่อยากกินเยอะไม่ทานเยอะมานานแล้วพอเจออาหารถูกปากก็อดใจไม่ได้จัดเต็มตลอดเลย
อ่านี่ถ่อมาไกลถึง CDC เลยนะเนี่ยอ๋อพูดถึงร้านเขานะครับหาไม่ยากเลยอยู่ข้างหลัง CDC ก็ถ้าใครมาไม่ถูกก็เปิด Google Map เอามาได้เพราะว่าเราก็เปิด Google กับ Google Map มาเหมือนกันแต่ว่าบรรยากาศดีจริงๆบรรยากาศดีจริงไปครับต้าเสียกลับบ้าน
บรรยากาศนี่ เหมือนกลับไปอยู่เมืองจีนอีกรอบ
อืม
ร้านนี้ต้องกลับมากินซ้ำแน่นอน confirm
confirm